สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าว มะลิ105พี่น้องมะลิ105หน้าเฮาเป็นหน้าวานพี่น้องเป็นหน้าวาน ฝั่งนี้สิ ประมาณ2 ไร่ครึ่งพี่น้อง หน้า2 ไร่ครึ่ง สิได้ข้าวหลายปานใดน้อแต่ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง ฝั่งนี้ประมาณ2 ไร่ครึ่ง ที่ทั้งหมดมัน3 ไร่พี่น้อง3 ไร่แต่กะ นี่ตรงนี้เป็นถนนพี่น้องถนนกับบักใหญ่หนึ่ง กะหักถนนออกประมาณ ครึ่งไร่แหละพี่น้อง <laughs> ยาวไปพูนสุดพุ่น นี่เป็นมะลิ105เบิดเด้อพี่น้อง นี่มะลิ105ผลผลิต จาก น้ำพักน้ำแรงพี่น้อง หว่านเอง แต่บ่ได้ไถเองเด้อพี่น้องหว่านเอง แต่เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเองใส่รถเกี่ยวพี่น้อง เอ้ย เหลืองอลามพี่น้องเหลืองอลาม งามอยู่เด้น้องพี่น้องแต่เขาบ่หนาปานใดพี่น้องห่างแน่อยู่ แต่มาเบิ่งว่าเฮาสิได้ หลายบ่พี่น้อง สิได้พออุ้มบ่ สิได้ เข้าหลายปานใดพี่น้อง ฮะ รถเขาเกี่ยวอยู่ฝั่งพุ่นอยู่พี่น้องรถเกี่ยวฝั่งพูนฝั่งของ แม่อีกแปลงหนึ่ง เกี่ยวฝั่งมัน ฮะเดี๋ยวสิถ่ายตอนรถเกี่ยวให้เบิ่งพี่น้อง เกี่ยว เริ่มเกี่ยวแล้วพี่น้อง เริ่มลงแล้วมะลิ105เฮาเกี่ยว ใส่รถเกี่ยว ขั้นเดียวนี่แหละพี่น้องหน้าซ้ำนี่หนึ่ง เฮ้ย รถเกี่ยวจาก สุพรรณบุรี รถเกี่ยวจากสุพรรณบุรี จวดของเพิ่นอยู่พี่น้องจวดอยู่ ทีมงานเข้มแข็งเพิ่นว่า มาถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่ละพี่น้อง บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ ในเด้อพี่น้อง